ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้เฮามาอยู่ วังเจ้าปู่สุริยะวงศ์ชัย นาคราช ราชาปู่อือลือ อยู่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โอ้ มื้อนี้คนก็มาหลาย เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในกัน นี่คือทางเข้า ไป เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเลย ข้างในเขาเจ้าก็ โอ้ หลาย คนหลายดี ข้างในเป็นไอ้ตำหนักเพิ่นเลย ตำหนักหลวงปู่อือลือ เทพเจ้าแห่งบึงโขงหลง
ขอความสำเร็จทั้งหลายด้วยพระบารมีอันแก่กล้าของเจ้าปู่อือลือนาคราช สิ่งที่ลูกๆ ทั้งหลายอธิษฐานไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ ขอจงนำพาให้เกิดความสำเร็จ เกิดความสำเร็จกับลูกๆ ในการบัดนี้ ดังพระคาถาในการกล่าว ณ ที่นี้ที่ว่า มิเต พาหุหติ มิเต พาหุหติ และขอให้พ้นภัยมาร ความมืดมิดอะไรที่นำพาอันมาเป็นอุปสรรค ขอพระคาถานี้จงนำพา และบุญบารมีของเจ้าปู่จงนำพาปัดเป่าอุปัทวะไป มนต์ดำ สิ่งใดอันเป็นอุปสรรค สิ่งใดอันเป็นทางไม่ให้เกิดความสำเร็จ ขอพระคาถานี้และพระวาจาของเจ้าปู่จงเปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง เปิดแสงสว่างในธุรกิจหน้าที่การงานของลูกในการ ณ บัดนี้ด้วยเถิด พุทธังเพิก ธัมมังเพิก สังฆังเพิก มิเต พาหุหติ มิเต พาหุหติ จิตังเม ชโย
เบิ่งไปยาวๆ เลย ให้ภาพเป็นคำบรรยาย
อย่ามีเจ็บมีป่วย มีป่วย สุขภาพแข็งแรงเด้อ ที่ไปไสก็ได้ ไปขอก็ได้ ไปถ้ำก็ได้ ตลอดปลอดภัย รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทอง ร้อยล้านทุกคน รวยๆ ไปเด้อ
ขอไป
ทางนี้ก็เป็นดอกไม้ธูปเทียนตาม ศรัทธาโอ้ เทียนสวยๆงามๆนะบัดนี้ ตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์
เอาเลยจ้าเอาเลยค่ะลูกตามกำลังศรัทธาจะหยอดเงินตู้นะจ๊ะ
แม่แม็ก แม่แม็ก
หยิบเอาเลยจ้าเอาธูปด้วยเด้อเอาธูป เอาหยิบเอาเลยได้เลยเลือกเอาเลยอยากได้แบบไหนองค์ไหนได้เลยจ้ะ
ใช่
หลังจากเฮาได้พานดอกไม้มาแล้ว เฮาก็มาจุดธูปบูชาปู่นาคราช ปู่อือลือ เทพเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มแม่น้ำบึงโขงหลง สาธุเด้อปู่เอ้ย ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ค้าขายทำมาหากิน ขอให้ร่ำรวย ขอให้ลูกค้าเข้าร้านหลายๆ ขายบ่เป็นตาได้ก็ขอให้ได้เด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีแต่แนวดีๆ เข้ามาในชีวิต ให้ถูกหวยรวยเบอร์พุ้นละ อยากได้ก็รางวัลที่ 1 พุ้นละ <laughs> สาธุ สาธุ ตอนนี้เราอยู่ยังตำหนักหลวงปู่อือลือ โอ้ คนยังมาเบิ่งหลายๆ คนมานมัสการ มาบูชาหลวงปู่ ขอพร ขอโชคขอลาภ โอ้ รถก็หลาย เพราะรถบาดนี้ เอาเป็นจั่งใด ไปขอพรนำเพิ่น เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าให้โชคให้ลาภเด้อ ให้โชคดีเด้อลูกเด้อ เพิ่นว่าให้มีเงินทอง มีเงินล้านว่าซั่นเพิ่นว่า
ขอนำหลวงปู่อือลือแหละ
ให้มีโชคมีลาภเด้อ เอ้ย
เพิ่นบอกข้อยหกตัว ไปได้มาจากไอ้กอนดอ ไอ้หยังก็ ดอนเกาะโพ เพิ่นว่าสิให้ 30 ล้าน โอ้ สวยมาก คนก็แฮงหลาย รถก็หลายๆ ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาเที่ยวกันเด้อ อยู่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ มักก็กดไลค์ ถูกใจกดติดตามให้พ่อตู้นิจเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม